สวัสดีคนไทยที่ใช้มอเตอร์ไซค์ในการขับขี่ทุกท่านนะครับนะ พบกับผมช่อง Jan m.5 วันนี้ก็ได้เปลี่ยนมุมกล้องใหม่แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยววันนี้เรา ไป ซื้อหมวกกันน็อคใหม่ เนื่องจากหมวกกันน็อกเก่าเราเป็นสภาพอย่างที่เห็น เก่าแล้ว แล้วก็ มาหลวมเดี๋ยวขับแล้วมันสายๆเงี้ย เดี๋ยวเราจะไป ซื้อหมวกกันน็อกใหม่ที่ลาดลี เดี๋ยวเราก็ ลองมุมกล้องมาด้วยขับไปด้วยพูดไปด้วย วันนี้ก็อากาศร้อนเราไปเอากลางวันตอนกลางวันนี่แหละ เที่ยงก็ไม่รู้ว่าร้านจะปิดเปล่าวันนี้ก็ ว่างงานหน่อยก็เลย ไปหาซื้อหมวก ปีกขางทั้งลูก สั้นไหมอะไรไหมก็บอกกันด้วยนะ นี่ร้านอาหาร นี่ก็เข้าถนนใหญ่แล้วไปดูกันดีกว่า ไม่รู้มุมกล้องมันจะวายมาแล้วผมก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ดูนะ โอ้10 ล้อขึ้นมาน่ากลัวเหลือเกิน เจ๊ช้าผมไปซ้ายนะ กลางวันที่นี่แม่งร้อนมาก30 กว่าองศาได้มั้ง ร้อนจริง ขาไปก็ วิ่งเส้นทางที่ทิ้งโค้งก็เยอะ นานๆได้เอารถออกมาทีนึง ไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิป นี่ก็เป็นคลิปน่าจะเป็นคลิปที่2แหละที่เอารถออกมาขับมาถ่ายมึงเนี่ย ไม่ใช่ขี้นะครับถ่าย วายรถเบรก วันนี้เดี๋ยวก็ไป รูร้านที่ลาดลีนะโป๊อะไรแต่งไม่รู้ก็จะมีหมวกกันน็อกขายมานะไม่โป๊อะไรแต่งก็ ร้านในตัวเมืองลาดลีอะ เดี๋ยวลองวิ่งหาดูก่อน ก็ไม่ได้เข้าตัวเมืองนานแล้ว อยู่แต่แถวบ้าน ไกลจากตัวเมืองก็25 โล30 โล แต่แถวนี้ก็ร้านเยอะนะนี่ ร้านมอไซค์ตรงนู้นหลังเคอรี่ก็แถวแถวตรงนู้นเคอรี่ก็มีร้านแต่งมอไซค์หลายร้านเหมือนกัน แต่ ไปดูร้านมอไซค์ในลาดลีดีกว่ามันถูกกว่า เด็กถิ่นที่ไหนไม่รู้แม่งรถโคตรสวยเลย ไป เดี๋ยวเราไป ขับไปกันเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไรเดี๋ยว ตัดภาพไปแถวๆใกล้ถึงร้านดีฟ่า เราก็ใกล้ถึงร้านแล้ว ขับมาสักพักโค้งมันเยอะ เสียงว่า เดินวอยังโหด โอ้ยเจอพ่อตายึดเป็ด ไม่ใช่ตำรวจ รถโคตรอมคันเร่งเลย รอรถไปกันดีกว่า มีแต่รอบอะไรก็ไม่รู้ วิ่งก็วิ่งไม่ออก โอ้ดูโค้งนี่ดูโค้งนี่ เติมคันเร่งไปทีแม่งแทบจะหงายท้อง เสี่ยวเหมือนกัน เคยลุดโค้งพังไปทีนึง ชุดหน้าแม่งพังหมดเลย แต่มาไม่เลยแต่มันลื่น ลุดโค้งไปเลย ชุดหน้าพังอันนี้วะ ขับยังเสียวๆอยู่เลย แม่งเทยังไงในสนาม <laughs> โค้งแม่งโหดคันนี้ นี่ดูดิมองก็มองไม่เห็นบางที ใบกงใบกล้วยบัง นานๆมาขับทีจำทางไม่ได้แล้วโค้งยังไงยังไง นี่โค้งเยอะมั้งโค้งไม่เยอะไม่เยอะ นานๆขับทีไม่รู้ว่าโค้งแค่ไหนแค่ไหนมั้ง ใกล้ถึงร้านแล้ว ขับช้าๆแถวนี้ ชอบเลยร้าน ร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ อ๋อนั่นไง เห็นรถแปลกๆข้างหน้าเนอะ นั่นแหละร้านอยู่แถวนั้นไม่ถึงคอสะพาน ชอบขับรถเลย ดูร้านดิ น่าหลงปะล่ะ น่าหลงนั่นเลยปะล่ะ ลงมาดูกัน
3 hours later.
อ่ะ เราก็ได้ซื้อมาแล้ว 1,150นี่ อยู่กับจัดหน้านี่เห็นป่ะเห็นป่ะ ยังไม่ได้โชว์เราไม่กล้าไปถ่ายร้าน เดี๋ยว เราก็ เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวไป ดูหมวกกัน
ก็ ถึงที่หมายแล้ว เรามาดูหมวกกัน นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า วางกล้องแป๊บหนึ่ง ได้วะเนี่ยอ่ะ ไงไงเห็นไหม ซอมบี้ด้วย เห็นแจน ไง ยังสวย นี่ เท่ปะล่ะ ไปถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่